ทั้งหมดตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดี
เชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชาสุขศึกษา นะครับซึ่งวันนี้นะครับได้พอยจากคุณครูต้อมนะครับซึ่งเราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด2กลุ่มคือ1กลุ่ม A ที่พวกเรามาเรียนอยู่นะตอนนี้กลุ่ม B จะเป็นกลุ่มที่เรียนอยู่ที่บ้านก็สวัสดีนักเรียนกลุ่ม B ด้วยนะครับอยู่ที่บ้านก็คงจะสบายอากาศเย็นนะครับรู้ว่าป่านนี้ก็ยังมีคนยังไม่ตื่นนะครับมารายงานตัวเสร็จแล้วก็กลับไปนอน นะครับวันนี้เป็นรายวิชา เรื่องของวิธีการปฏิบัติในการดูแล อนามัยแม่และเด็กนะครับสอนโดยคุณครูสนธยากับคุณครูณัฐพงศ์ นะครับต่อไป เรามารู้นะครับแม่และเด็กช่วงวัยเราเป็นแม่ได้ยัง เป็นได้ยัง เป็นได้ยัง ช่วงเราเป็นแม่ได้ยัง ได้แล้วช่วงเราเป็นพ่อคนได้ยัง ได้แล้วนะครับช่วงเราเป็นพ่อคนเขาบอกว่าหน่วยการเรียนรู้ที่2ชีวิตและครอบครัว ตอนนี้เรามีครอบครัวไหมครับ มีครอบครัวไหม มี พ่อแม่พี่น้องพวกเรามีเป็นครอบครัวทั้งหมดนะครับจอร์จก็กำลังจะมีครอบครัวในอนาคต เดียวก็กำลังจะมีครอบครัวในอนาคตนะครับต่อมาเขาบอกว่าตัวชี้วัด พวกเราจะต้องทำได้คือ อธิบายอนามัยแม่และเด็กการวางแผนครอบครัวและวิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับตอนนี้เรานะครับโดยเฉพาะเดียวเนี่ยต้องวางแผนครอบครัวให้ดีอนาคตอาจจะเป็นพ่อคนก็ได้นะครับต่อมาวิจัย วิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อการตั้งครรภ์นะครับ3วิเคราะห์เหตุผล แล้วก็เสนอแนวทางป้องกันเขาบอกว่าปัจจัยของการตั้งครรภ์ต่อการตั้งครรภ์ผลกระทบต่อการตั้งครรภ์มีอะไรบ้างก่อนที่จะเข้าเนื้อหา ผลกระทบต่อการตั้งครรภ์มีอะไรบ้าง หนึ่ง มีอะไรบ้างครับ ผลกระทบต่อการตั้งครรภ์มีอะไรบ้าง
เรียนไม่มีการงาน
ไม่มีงานทำสอง เสียการเรียนมีอะไรอีก ไหน
ต้องรับภาระเยอะ
มีอะไรอีกครับผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ ฮัลโหลครูอยู่ในสายครูบลุกนะครับต่อมาเขาบอกว่า ความสำคัญขององค์ประกอบอันนี้ครูต้อมสอนไปแล้วนะครับความสำคัญขององค์ประกอบของอนามัยในการเจริญพันธุ์ หมายถึงภาวะความสมบูรณ์แข็งแรงของ ร่างกายนะครับหนังสือมีเปิดตามได้ นะครับซึ่งทำให้ชีวิต ที่อยู่ในสังคมเนี้ยได้อย่างมีความสุขถามว่าเราตั้งครรภ์เรามาเรียนได้ไหมลูก ได้ ผู้ชายมีเมียแล้วมาเรียนได้ไหม ได้ไหมครับเดียว ได้นะครับมาเรียนได้ต่อมา อนามัยในการเจริญพันธุ์สุขภาพทางเพศที่ดี เราต้องหมั่นออกกำลังกายนะครับหมั่นออกกำลังกายอยู่บ่อยๆนะต่อมาสุขภาพใจ เราต้องทำใจให้ แข็งแรงทำใจให้เบิกบานอย่าไปคิดฟุ้งซ่านเรื่องอื่นๆนะครับต่อมาเป็นเรื่องของชีวิตเมื่อเรามีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพใจที่ดี ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข ถูกต้องไหม กายแข็งแรง ใจแข็งแรง ชีวิตเรามีความสุขไหมลูก บางคนกำลังเครียดเรื่องนู้นเรื่องนี้สุขภาพดีแต่ไปเครียดเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้ชีวิตเรามีความสุขไหม ไม่มีเขาบอกว่า เราเครียดอย่างคนจนๆคนรวยก็เครียดแบบคนรวยคนจนก็เครียดแบบคนจนถามว่าเราไปเครียดแบบคนรวยได้ไหม เครียดแบบคนรวยได้ไหม ได้ นะครับคนรวยเครียดแบบคนจนได้ไหม ได้นะครับคนเราเครียดได้ทั้งสองประเภทนะครับต่อมา วิธีการปฏิบัติกับการดูแลอนามัยแม่และเด็ก เขาบอกว่าดูภาพแล้วแสดงความคิดเห็น ภาพนี้คิดเห็นอย่างไรใครอยากรู้แล้วใครอยากจะแสดงความคิดเห็นให้ยกมือขึ้น
ภาพนี้เกี่ยวกับอะไร
ภาพนี้เกี่ยวกับอะไรลูก
การตั้งครรภ์9 เดือน
อะไรนะครับ
การตั้งครรภ์9 เดือน
การตั้งครรภ์9 เดือนมีอะไรอีก ใครอยากจะตอบยกมือนะลูก มีอะไรอีก ตอบแปลกจากเพื่อนก็ได้นะ นะครับเฉลยคือการตั้งครรภ์ครูไม่ได้ตั้งครรภ์นะลูกครูแค่อ้วน นะครับแต่มา เรื่องนี้พอดีเขาบอกว่าการตั้งครรภ์คือการช่วงของการฟักไข่ นะครับที่ปฏิสนธิการปฏิสนธิคือผู้ชายกับผู้ชายได้ไหมตั้งครรภ์ได้ไหม ไม่ได้ผู้หญิงกับผู้หญิงตั้งครรภ์ได้ไหม ตั้งได้ไหมลูกผู้หญิงกับผู้หญิง โดยวิธีการทำอะไร
กิฟก็ได้
ไปทำกิฟ เนี่ยกำลังหลงประเด็นแล้ว นะครับผู้หญิงไปทำกิฟ ไปซื้อสเปิร์มจากไหน โรงพยาบาลที่มีแรง นะครับทำให้เราตั้งครรภ์ได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องมีผู้ชายนะครับ เขาบอกว่าการตั้งครรภ์คือการปฏิสนธิตรงนี้นะครับในมดลูกของเพศหญิงถามว่าการตั้งครรภ์ของผู้หญิงภาวะที่เสี่ยงที่สุดคือการอะไร
ไอ้นี่
ภาวะ นะครับที่การตั้งครรภ์เนี่ยอันเนี้ยนะครับท้องนอกมดลูกตบมือให้เพื่อนหน่อย ท้องนอกมดลูกคือภาวะของการตั้งครรภ์ที่อันตรายที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อกี้เรื่องของอะไรครับ แท้งตบมือให้เพื่อน นะครับเรื่องของแท้ง นะครับเขาบอกว่าการเจริญสัมพันธ์ระหว่างหญิงและชายจนกระทั่ง ถึงการคลอดบุตรออกมาซึ่งระยะการตั้งครรภ์คือ280ฮัลโหลยังอยู่ในสายไหมลูก280 วันหรือ40 สัปดาห์อันนี้ไม่ได้ใบหวยนะอันนี้ไม่ได้ใบหวยอันนี้คือระยะในการตั้งครรภ์ต่อมา นับตั้งแต่วันแรกในของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย จะรู้ได้ไงถามว่าประจำเดือนเรามา1 เดือนเช่นแฟนครูประจำเดือนมาแล้ว1 เดือน แต่ตั้งครรภ์มาก่อนแล้ว ประจำเดือนรอบสุดท้ายคือประจำเดือนที่ถ้าคนโบราณโบราณก็คือบอกว่าเป็นประจำเดือนล้างหน้าเด็กถูกต้องไหม
มันเป็นเลือดล้าง
อะไรนะครับ
เดี๋ยวบอกว่าเป็นเลือดล้างหน้าเด็ก
เป็นเลือดล้างหน้าเด็กเป็นเลือดครั้งสุดท้ายหลังจากที่จะต้องตั้งครรภ์นะครับเดี๋ยวอันนี้ต้องศึกษาไว้โดยเฉพาะ นะครับต่อมาเขาบอกว่าการอนามัยแม่และเด็กการตั้งครรภ์เลือกคู่ครอง
สมรสคือแต่งงาน
นะครับสมรสวางแผนครอบครัวถามว่าก่อนเราจะมีแฟนก่อนเราจะมีครอบครัว คนที่ใช่ อาจจะไม่ใช่คู่ในอนาคต คนที่ไม่ใช่อาจจะใช่คู่ในอนาคตถูกต้องไหมครับ คนที่ใช่กำลังเดินไปได้ด้วยดีสรุปแล้วสุดท้าย เลิกกัน นะครับกับคนที่คบหาดูใจแค่ประมาณเดือน2 เดือนแล้วแต่งงานกันแล้วอยู่กินกันยาวอันนั้นเขาเรียกว่าคู่ชีวิต นะครับไม่ใช่คู่นอน มันจะต้องมีก่อนการตั้งมีครอบครัวต้องมีเพื่อนคู่คิด นะครับเพื่อนคู่คิด มิตรที่รู้ใจของตนเอง ต้องเป็นได้ทั้ง ภรรยาเป็นได้ทั้งสามี เป็นได้ทั้งเพื่อนคู่คิดเป็นได้ทุกอย่างในชีวิตถึงจะอยู่กันยาวถูกต้องไหม นะครับต่อมา ระหว่างการตั้งครรภ์9 เดือนที่ตัวอ่อนฟักไข่กำลังปฏิสนธิปุ๊บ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  เนี่ยเราที่อยู่กันทุกวันเนี้ยเราแข็งแรงเนี่ยจะมีวิดีโอ ระหว่างที่ ตัวอสุจิวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถามว่าเราชนะเลิศไหมเราเป็นที่หนึ่งไหม เราเคยชนะตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ พอพ่อปล่อยอสุจิมาปุ๊บเรานี่วิ่งฟู นะครับวิ่งไปตลอดเลย จนเรามาเป็นตัวเราณทุกวันนี้ถามว่าเราชนะเลิศไหมชนะเลิศนะครับต่อมาหลังคลอดทารกออกมาจากครรภ์แล้วไม่ใช่ว่าทารกออกมาจากครรภ์ หมอ จะจับขาเด็กและทำอะไรตีตูดแป๊ะๆเพื่ออะไร เพื่อให้เด็กร้องนะครับเนื่องจากว่าเด็กภาวะที่อยู่ข้างในครรภ์กับข้างนอกจะไม่เหมือนกัน ต้องตีให้ตื่นตัวนะครับทีนั้นเนี่ยเด็กมันจะหลับ นะครับต่อมาแนวทางในการดูแลสุขภาพ เลือกคู่ชีวิตที่เหมาะสมนี่เมื่อกี้พูดไปแล้ว ศึกษาความเข้าใจในเรื่องเพศหลัง ถามว่าตรงนี้นะครับมีคนไปตรวจไหม ไปตรวจไหมลูกต้องตรวจก่อนนะครับก่อนที่จะ วางแผนการตั้งครรภ์ต้องไปตรวจก่อนว่า เป็นโรคอะไรหรือเปล่าเช่นมีเชื้อทาลัสซีเมียแทรกซ้อน มี HIV มีอะไรอีก มีโรคอะไรอีกพวกต่อมน้ำเหลืองอะไรโรคต่างๆที่ติดทางเพศสัมพันธ์ต้องไปตรวจก่อนต่อมาตรวจร่างกายนี่ก็คือเชื่อมโยงกัน ไปตรวจร่างกายว่าเราแข็งแรงไหม นะครับเราแข็งแรงไหมคนที่ ไม่อนุญาตให้ตั้งครรภ์คือคนที่มีภาวะหนึ่งโรคอ้วน สอง มีอะไรครับ มีเรื่องอะไร ก่อนนี้เขาไม่ให้อนุญาตให้ตั้งครรภ์มีโรคอะไร โรคอ้วนมีโรคอะไรอีกหัวใจ โรคอะไรที่ร้ายแรงที่สุดฮะ ทาลัสซีเมียใครจะตอบยกมือนะลูก มีอะไรอีก เป็นภาวะแทรกซ้อนมากเลยความดัน เนื่องจากว่าเราต้องใช้พลังงานเยอะถูกต้องไหมแล้วเสียเลือดมากนะครับก็ไม่อนุญาตต่อมาศึกษา โรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมเมื่อกี้เราพูดไปแล้วเรื่องของทาลัสซีเมียเชื้อ HIV ต่างๆถูกต้องไหมครับ ต่อมาศึกษาร่วมกันวางแผนครอบครัวคุมกำเนิดอย่างถูกวิธี นะครับ วางแผนครอบครัวในตรงนี้คือหนึ่งลูกเกิดมาจะมีบ้านอยู่ไหมเราจะต้องไปรับจ้างไหมใครจะเลี้ยง ใครจะสารพัดอย่างณถึงเวลานั้นนะครับ สิ่งที่ครูสอนไป สามารถไปใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ ต่อมาในระหว่างการตั้งครรภ์รับประทานอาหารที่มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าเมียบอกว่าอย่ากินรถถังอันนี้ไม่เอานะครับ อันนี้เป็นความชอบของส่วนบุคคล นะครับกินปริมาณที่เพียงพอเห็นไหมเวลาคนท้อง ในระหว่างท้องเรากินไปเยอะๆพอหลังคลอด อ้วนขึ้นมากกว่าเดิมถูกต้องไหมครับ เราก็ต้องหมั่นที่จะดูแลสุขภาพแล้วก็กินเพียงพอ ปริมาณที่ลูกต้องการไม่ใช่ว่าไอ้นู่นก็อยากกินไอ้นี่ก็อยากกินนะครับ เราพักผ่อนให้เพียงพอเขาบอกว่าคนเราต้องนอนอย่างน้อยกี่ชั่วโมง
8
8 ชั่วโมงกลางวันนอน2 ชั่วโมง เมื่อกลางคืนนอน2 ชั่วโมงเองเหรอลูกกลางคืนนอน8กลางวันนอน2
กลางคืนนอน2กลางวันนอน8
แล้วก็ไม่เครียดนะลูกไม่เครียดไม่ใช่ว่ากำลังท้องอยู่โอ้ยแฟนออกไปเที่ยวนอกมึงเมื่อไหร่จะกลับมึงกินเหล้าอยู่ตรงไหนกูปวดท้องอันนี้ไม่เอานะลูกเราต้องทำใจให้สบายให้มันไปเรื่องของมัน นะครับ ต่อมาระมัดระวังจากการอุบัติเหตุเมื่อกี้ที่เพื่อนบอกว่าเรื่องของการแท้งลูกถูกต้องไหมครับเรื่องของการแท้งลูกก็ต้องดูแลแล้วก็หมั่นไปหาหมอ บ่อยๆนะครับในเรื่องของการตรวจครรภ์อัลตราซาวด์ต่างๆต่อมา เรื่องออกกำลังกายนะครับ ที่เหมาะสมไม่ใช่ว่า กำลังท้องอยู่ไปกระโดดตบไปวิ่งปบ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 แทงได้ไหม แทงได้ไหมลูกครูไม่ได้แทงครูแค่อ้วนลูก นะครับครูแค่อ้วนไปวิ่งไม่ได้นะครับเล่นโยคะเบาๆแล้วก็ที่ออกกำลังกายที่อยู่ในภายในน้ำ ใช่นะครับอยู่ภายในน้ำในห้องน้ำไม่ใช่ว่าภายในน้ำนี้ไปเล่นสไลเดอร์ที่กระโดดลงน้ำไม่เอานะลูกนะครับต่อมารักษาความสะอาด บริเวณช่องที่เกิดฟันผุได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่า นะครับ คุณผู้หญิงท้องจะเกิดอาการฟันผุได้ง่ายเรื่องของการสะสมแบคทีเรียที่บริเวณช่องปากนะครับต้องให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆเสื้อผ้าดูแลเนี่ยครับ อนาคตนี่เมียผัวกำลังดูว่าเมื่อไหร่ลูกจะคลอดเมียถือ แอปเปิลนะครับผัวถือน้ำไม่น่าจะมีน้ำนะอันเนี้ย นะครับกำลังมองดูว่าเมื่อไหร่มันจะคลอดกูได้ออกไปข้างนอกอะไรแบบเนี้ย นะครับต่อมาการดูแลหลังคลอด ดูแลอวัยวะเพศเต้านมและหัวนมให้สะอาดทำไมต้องดูแลเต้านมของตัวเองกับอวัยวะเพศให้สะอาด
เพราะว่าเดี๋ยวพอเกิดลูกมาก็ต้องไปนี่
ลูกจะต้องกินนมถูกต้องไหมต้องล้างให้สะอาดให้เฉพาะลูกกินนะลูก ให้เฉพาะลูกกินนะน้ำนม พ่อไม่ต้องกินนะลูก อย่าออกข่าวแบบ ผัว ลูกวางยานั่นผัววางยา บริเวณนม นะครับยามหน้าบริเวณหมู่บ้านตายอะไรแบบนี้ไม่เอานะลูก นะครับ ดูแลนะครับถ้าคลอดปกติให้ลูกออกจากเตียงได้24 ชั่วโมงการคลอดมี2ประเภทนะครับคือ1คลอดเองโดยธรรมชาติ กับ ผ่า นะครับผ่าคลอดเนื่องจากว่าทำไมต้องผ่าคลอดเพราะว่าปากมดลูกเปิดไม่ถึง8 เซน
ก็หัวเด็ก
นะครับ ปากมดลูกเรา ไม่ถึง8 ถึง 9 เซน
ต้องแปดเซนเลยนะคะ
ประมาณนี้เลยนะครับ ปากมดลูกไม่ถึง 8-9 เซน ไม่อนุญาตนะครับเนื่องจากว่าเนี่ยเกิดอาการฉีกขาดได้ นะครับแล้วก็ต้องผ่าคลอดการผ่าคลอดให้ผ่าบริเวณ ใต้ท้องนะครับผ่าคลอดให้ผ่าบริเวณใต้ท้องนะครับก็จะมีรอย แผลเล็กๆตรงนี้อันนี้ครูไม่ได้ท้องนะลูก เนี่ยตรงนี้นะครับ ครูคลอดธรรมชาติลูก ต่อมา รับประทานอาหาร ที่มีคุณค่าเพียงพอโดยเฉพาะสัตว์นมไข่ไม่ใช่ว่าเมียบอกว่าอยากกินอะไรกินเสือไม่เอานะลูก เมียก็เกินไปอยากจะกินเสือหลังคลอดผัวอยากกินเสือต้มซุปอะไรแบบนี้ไม่เอานะลูก นะครับ ต่อมาเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมตัวเองเขาบอกว่าน้ำนมของแม่นะครับน้ำนมของแม่เนี่ย มีโปรตีนมากกว่าน้ำนมจากนมอะไร นมกระป๋องนมผงตามตลาด นะครับ ร่างกายเพียงพอเหมาะพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับปฏิบัติตามแพทย์ที่กำหนดเขาบอกว่าน้ำนมสามารถ ปั๊มนมใส่อะไรครับ ขวดนมหรือว่าถุงสุญญากาศแล้วก็เก็บไว้ในช่อง ฟรีซให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเอาไว้ให้ลูกกินระหว่างที่ เพื่ออนาคต เราไปทำงานแสดงว่าศึกษาโดยเชี่ยวชาญแน่เลย นะครับ ต่อมา สุขภาพนะครับสุภาพชนชวนคิดการเตรียมตัวที่จะเป็นแม่ที่ดีทุกคนลุกขึ้น ทุกคนลุกขึ้น นะครับทุกคนลุกขึ้น
ยืน
ยืน ลองจับดู ไม่มีก็ลอง เวลาถ้าสมมติเราคลอด เราจะดูแลเราจะเต้าพุงนะครับ เราจะทำแบบไหน
มือช้อนข้างล่าง
มือนี้ช้อนข้างล่างนะครับมือนี้ช้อนข้างล่างมือขวาจับลูกข้างบน
เวลาเดินครับ
เวลาเดิน
คนท้องเขาจะจับไปแบบนี้
ใช่เวลาเดิน เอาอีกหนึ่งท่า อีกหนึ่งท่าเอามือเต้าข้างหลังเอามือเต้าข้างหลัง ใช้อะไรครับเอามือเต้าข้างหลังเพื่ออะไร เวลามันจะได้ไม่เอ็นไปข้างหลังเอาเต้าไว้แล้วก็เอาอีกมือหนึ่ง นะครับเอาอีกมือหนึ่งเอาปฏิบัติตามเอาอีกมือหนึ่งเต้าไว้ นะครับหนึ่งมือเต้าไว้อีกมือกลุ่มบีก็ทำด้วยนะครับกลุ่มบีไม่ใช่ว่านั่งฟังอย่างเดียวกลุ่มบีก็ต้องลุกขึ้นทำด้วยขอบคุณมากก็นั่งลง นะครับเป็นวิธีการ อะไรวิธีการดูแล ครรภ์ที่ดีต่อมาเอาเป็นวิดีโอนะให้พวกเราดูวิดีโอนะครับ
เป็นการเตรียมตัวก่อนมีลูก
เมื่อคนสองคนรักกัน พร้อมที่จะใช้ชีวิตด้วยกัน และสร้างอนาคตร่วมกัน แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ เด็กที่เกิดมาอาจมีภาวะแทรกซ้อน มีภาวะเลือดจาง ภาวะติดเชื้อ เด็กอาจมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน มีภาวะไขสันหลังไม่ปิด หรือที่ร้ายแรงที่สุด เด็กอาจแท้งตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ หรือเสียชีวิตเมื่อคลอด ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ เราจะป้องกันสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง คู่รักควรเตรียมตัวก่อนตั้งครรภ์ด้วยการพบแพทย์เพื่อตรวจร่างกายทั่วไป ตรวจประเมินโรคติดเชื้อและโรคเลือด และฉีดวัคซีน ดูแลสุขภาพกายและใจ ด้วยการหยุดบุหรี่และสุรา รักษาสุขภาพจิต และดูแลสุขภาพการเงิน เตรียมตัวตั้งครรภ์ด้วยการทานวิตามินโฟลิก และหยุดการคุมกำเนิด รักลูกของคุณก่อนเขาลืมตาดูโลก ด้วยการเตรียมตัวก่อนมีลูก เพื่อมอบโอกาสที่ดีที่สุดให้กับลูกของคุณ ดาวน์โหลด checklist และรายละเอียดการเตรียมตัวก่อนมีลูกได้ที่ www.ourfutures.info
นะครับขอบคุณ คลิปวิดีโอดีๆจากสสสนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วก็กรมอนามัย นะครับ หลังจากนี้นะครับ
เป็นงาน
จะเป็นงานนะครับให้พวกเรา ลองเลือกเกมเลือกถูกผิดเอาสมุดขึ้นมา
เอาสมุดขึ้นมาเขียนวันที่แบบย่อก็ได้
เขียนวันที่แบบย่อก็ได้ลูก
กลุ่ม B ทำด้วยนะครับกลุ่ม B
นะครับกลุ่ม B ก็ต้องทำนะครับเกมนี้ เกมเลือกถูกผิดการดูแลสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์
ครูจะให้ข้อความมาเนี่ยกี่อันไม่รู้แหละแล้วเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยทำ กระดาษเป็นสองฝั่งฝั่งที่แบบถูกกับแบบที่ผิดนึกออกไหมแล้วเราก็เอาไอ้พวกนี้คำพวกนี้ไปเขียนเช่นกินยานอนหลับตอนกลางคืนตอนตั้งครรภ์อยู่แม่กินยานอนหลับได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เราก็ไปใส่ในช่องที่ว่าไม่ควรทำถูกไหมครับหรือ อ่านหนังสือฆาตกรรมได้ไหมเดี๋ยวเกิดกินฆ่าลูกแย่
ไม่ได้นะลูก
เนี่ยมันจะตารางมันจะออกมาเป็นประมาณนี้ ทำตารางประมาณนี้ก่อน
ทำตารางก่อนลูกทำตารางก่อน
ข้อความที่ควรปฏิบัติ
เขียนครับเขียนมาเลยภาระงานวันที่7 กรกฎาคม 64คำชี้แจง ให้นักเรียนนำข้อความเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพคุณแม่ตั้งครรภ์มาเขียนให้ถูกต้องตามช่องและถ่ายรูปส่งในกลุ่มไลน์ห้องม.3 กลุ่ม A ก็ทำลงสมุดกลุ่ม B ก็ทำลงสมุดแล้วก็
ก็ถ่ายรูปส่ง
ถ่ายรูปส่ง
เขียนย่อก็ได้ควรปฏิบัติกับไม่ควรปฏิบัติ อ่ะตัว
อันที่ถูกคือสิ่งที่ควรปฏิบัติ อันที่กากบาทคือสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติดูที่ว่าถูกเปล่า ลองเช็คนะครับลองเช็ค อันไหนที่เขียนไม่ครบก็เอาปากกาแดงเขียนเติมลงไปได้ ถูกคือควรปฏิบัติกากบาทคือสิ่งที่ ไม่ควรปฏิบัติ ในช่วงของการตั้งครรภ์
ลืมไหม ปิดเปลี่ยน ตรวจเลยตรวจเลย
ตรวจเลยนะครับ นักเรียนกลุ่ม B ก็ตรวจด้วยนะครับ อันไหนที่ถูกก็ติ๊กถูกไว้อันไหนที่เขียนผิดก็กากบาทแล้วก็เขียนเอาปากกาแดงเขียนได้ นะครับเราจะไปเจอกันใน ครั้งหน้า นะครับให้นักเรียนเตรียมสมุดและ หนังสือสุขศึกษาให้เรียบร้อยอาทิตย์หน้านะครับครูจะ มีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นเหมือนเดิมพร้อมทั้ง อุปกรณ์ ที่เราไม่คาดฝันมาให้ดู นะครับ ก็เจอกันแล้วก็นักเรียนกลุ่ม B นะครับอยู่ที่บ้านก็ตั้งใจทำงาน แล้วก็เจอกันในครั้งหน้านะครับขอบคุณมาก